สวัสดีครับพบกับผมถาวรศรีเสนกีฬานะครับ วันนี้ก็จะ มาทักทายนะครับ สำหรับคนที่ได้รับคอร์สที่เพิ่งแจกไปล่าสุดตัว JSP Workshop ระบบสต็อกออนไลน์นะครับ ตัวนั้นใช้ Java Server Page หรือ JSP ที่เรารู้จักกันนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพิ่มเติม ตอนนี้ขอ กินน้ำก่อน <laughs> กินน้ำเนสเล่ก่อนนะครับ มาฟังกันดู ก็เมื่อกี้ทำการแจกคอร์สไปนะเป็น JSP ซึ่งเวิร์กช็อปตัวนี้ ใช้ Database ฐานเป็น MySQL เป็นคอร์สที่ทำไว้นานมากแล้วนะ หลายคนอาจจะดูว่าเอ๊ะทำไมภาพมันเป็นเบลอๆเป็นแตกๆ ไม่คม ผมต้องบอกก่อนว่าคอร์สตัวนี้ที่ผมแจกไปเนี่ย มันเป็นคอร์สเก่าที่ผมทำไว้ ตั้งแต่สมัย ประมาณ 10 ปีก่อน 10 ปีก่อนเลยความรู้ตัวนั้น แต่ปัจจุบันโค้ดทั้งหมดในนั้นนะยังใช้ได้อยู่นะครับ คุณยังเอาไปใช้ได้ใน JSP นะ คอนเซปต์ตรงนั้นยังใช้ได้ จนปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ มันไม่ล้าสมัย อันนี้คือจุดเด่นจุดหนึ่งของเทคโนโลยีทาง Java นะครับ มันค่อนข้างที่จะ อยู่ได้นานนะครับ เหนื่อยทีเดียวแล้วงานตัวนั้นมันอยู่ได้นาน นะฮะ ก็ผมทำไว้เยอะมากนะคอร์สสมัยแต่ก่อน แต่ตั้งแต่ผมเป็นนักเรียน ปวสนะ ปวส1ผมอายุสัก 18 19 เวลาผมศึกษาอะไร ผมจะทำเป็นวิดีโอเก็บไว้ ไว้ฟังเอง หนึ่งไว้ฟังเองสองไว้ให้เพื่อนๆเอาไปฟัง เผื่อว่าเอ้ยเพื่อนมาถามเฮ้ยกบอยากเขียน Java สอนหน่อยดีอย่างเงี้ยผมก็จะเอาวิดีโอผมให้เอาไปศึกษาเนี่ยวิดีโอทำไว้ละ อย่างเงี้ย คือผมรู้ว่ามันต้องมาแน่เพื่อนต้องมาถาม เพราะเด็กคอมนะเรารู้กันนะครับ ส่วนใหญ่ จบสัก100 คนนะเขียนโปรแกรมเป็นอยู่ประมาณไม่ถึง10ที่เหลือก็ เขียนไม่เป็นนะครับ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะ ผมไม่ได้ใช้ความรู้สึกนะครับ เป็นข้อเท็จจริง ใครที่เรียนอยู่ก็ทำใจนะครับ คุณเลือกเอาคุณจะเป็นคน 10%หรือเป็นคน 90% นะ บางสาขานะครับ บางสาขานะ จบ100 คนนะเขียนโปรแกรมไม่ถึง5 คนด้วยซ้ำ <laughs> อันนี้พูดเรื่องจริงนะครับ ผมไม่ได้มาพูดตลกให้เด็กๆฟังนะ บางคนเด็กอายุ 16 17 18 หรือ 20 ฟังคลิปนี้อยู่เนี่ย อาจจะตลกขำนะครับ จบ100 คนเป็นอยู่5 คน มันเป็นเรื่องจริงนะครับ มันเป็นเรื่องจริง มันเป็นเรื่องจริงมา10 กว่าปีแล้วทุกวันนี้ มันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ นะฮะ แต่ก่อนเนี่ยผมทำวิดีโอเยอะมากทำเป็น ชุดความรู้ไว้ผมเรียกว่าเป็นชุดความรู้แล้วกันเป็นคอร์สนั่นแหละสมัยนี้เรียกว่าคอร์สนะครับผมทำตั้งแต่สมัยที่เป็นแฟลช เป็นไฟล์แฟลชตอนนี้ยังไม่มี YouTube นะ ยุคนั้น YouTube ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต speed แค่ เท่าไหร่ไม่ถึงเมกเนี่ย100 200K ก็หรูตายแล้ว เมื่อก่อนนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง <coughs> ตอนที่ผมหัดเขียน JSP เขียน Java ผมก็อาศัยอ่านหนังสือนะครับจากห้องสมุด ก็จะมีหลายค่ายนะฮะมีทั้งของ Provision มีของ DevBook มีของ KTP ปัจจุบันนี้ KTP เนี่ยปิดตัวไปแล้วนะครับ ปิดกิจการไปแล้ว ส่วน DevBook InfoPress Provision เหล่านี้ InfoPress 2000 อีกก็รู้สึกปิดกันไปหมดแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ รู้สึกจะปิดตัวไปหมดแล้วนะครับ แต่โชคดีที่สมัยก่อนยังพอมีให้อ่านนะแต่ก็ไม่เยอะมากนะ JSP ถือว่าเป็นความรู้ที่หายากระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยคึกคักเลยก็จะเป็น PHP นะ ASP.NET Visual Basic นะครับฮิต คือคึกคักนะ ไปดูในแผงหนังสือเพียบ นะแต่ปัจจุบันนี้ เหล่านั้นก็เงียบไปนะครับ เทคโนโลยีเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวผมตอบน้องกล้อแป๊บหนึ่งนะ พอดีน้องก้อเขาจะรีโมทมาช่วยดูเรื่องไมโครโฟน ผมซื้อไมค์ โกมิกมากะจะมาทำออนไลน์เนี่ย เสียงจะได้ใสนะ ตอนนี้ผมอยู่ไกลกล้องเสียงมันก้องก้องเสียงมันไกล แต่ผม set up ไมค์ตอนนี้ไม่เป็นนะครับ ก็รอ ให้ผู้รู้มาช่วยนะผมเป็นคนที่ไม่ได้รู้เยอะนะครับ ผมเป็นคนความรู้น้อย นะพูดจริงๆ ทุกวันนี้ผมก็ยังความรู้น้อยอยู่นะผมก็อาศัยความรู้จากคนอื่นๆนะครับพึ่งพาคนนั้นคนนี้ นะเรารู้ว่าเราไม่รู้นะเรารู้ว่าเราไม่รู้ เราจึงต้องพึ่งผู้ที่รู้ กว่าเราในเรื่องนั้นๆนะครับ ผมเป็นอย่างนี้มาตลอดนะยกเว้นว่าบางเรื่องที่ไม่รู้จะพึ่งใครได้ ก็ต้องพึ่งตัวเองนะครับ อย่างเช่น พวกงานดูเซิร์ฟเวอร์หรือว่างานกราฟิก งานตัดต่อวิดีโอพวกนี้นะครับ ก็ต้องพึ่งตัวเองเป็นหลัก โอเคเล่าให้ฟังถึง JSP ก็ช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีหนังสือตามห้องสมุด ก็จะมีของห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดโรงพยาบาลใหญ่นะครับ ผมไปอาศัย เหล่านี้แหละ เติมความรู้ให้ตัวเองนะฮะ ห้องสมุดวิทยาลัยด้วยผมก็ยืมหนังสือมาอ่านแต่ก่อนจะยืมได้ทีละ7วัน นะครับ7วันต้องเป็นสมาชิกเขานะ ผมก็ยืมมาอ่าน อ่านยังไม่จบเลยหมด7วันแล้วยืมซ้ำแต่จะยืมซ้ำได้ประมาณ2ครั้ง ทีนี้ผมจะทำยังไงเขาไม่ให้ยืมซ้ำ ต่อเนื่องนะเขาไม่ให้ ผมก็ อาศัยเพื่อนมีเพื่อนสนิท 2-3 คนลากเพื่อนไปสมัครสมาชิก ให้เพื่อนยืมต่อเรา เพื่อนยืมต่อแล้วก็มาอ่าน มันก็ยืมเบิ้ลได้2ครั้ง ครบรอบเพื่อนคนที่2เราก็เข้าไปยืมนะครับ วนไปอย่างเงี้ยสรุปหนังสือเหล่านั้นก็อยู่กับผมตลอด สลับคนยืมนะครับเราเห็นช่องทางไงแล้วก็ใช้ช่องทางนี้บางคนอาจจะคิดว่าทำไมผมไม่ซื้อล่ะ ผมไม่มีเงินนะครับ นี่ต้องพูดความจริงสมัยนั้นผมไม่ได้มีเงินนะ หนังสือเล่มหนึ่งก็เท่าไหร่อ่ะ300กว่าบาท400โอ้เยอะนะแพงแพงผมไม่มีเงินซื้อหรอกครับเพราะว่าเงินตัดผมเงินกินข้าวยังแทบจะไม่มีอยู่แล้วไม่มีนะไม่มีเพราะฉะนั้นต้องยืม คืออยากซื้ออยู่ คือบางเล่มอยากซื้อมากจริงก็ต้องเก็บเงินเก็บหอมรอมริบวันละ5 บาท10 บาทค่อยๆเก็บ บางคนได้ฟังอาจจะตลกเก็บตังค์วันละ5 บาท10 บาทเพราะเด็กทุกวันนี้เขาเก็บตังค์กันวันละ100หยอดกระปุกเขาหยอดกระปุกใบแดงเนี่ยพวกเด็กๆนักเรียนมัธยมเนี่ยเขาได้เงินไปโรงเรียนวันละ200 200บ้าง300บ้างนะครับ สมัยนี้นะสมัยนี้นะแล้วสมัยผมไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันเพราะว่าอย่างผมไปเรียนปวสเนี่ย ผมก็พึ่งตัวเองเป็นหลักนะครับผมไม่ได้ขอเงินทางบ้านนะฮะผมพยายามพึ่งตัวเองก็คือเราก็ทำงานรับจ้างหาเงินนะเราก็หาได้วันละ150 200นะครับผมก็ทำงานกลางคืนนะครับเป็นเด็กเสิร์ฟนะหลายคนก็รู้อยู่แล้วล่ะที่หลายคนถ้าฟังคลิปผมมานานๆสักช่วงปี2ปีก็จะรู้นะผมจะพยายามเล่าเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆนะกลางคืนผมก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟนะครับก็เลิกงาน6 ทุ่มอย่างเงี้ยก็รับเงินเป็นรายวันวันละ150 200นะครับเสาร์อาทิตย์ผมก็ไปทำงานตัดหญ้านะไปตัดหญ้าไปทาสีเป็นใช้แรงงานก็วันละ200บ้างนะครับบางทีก็อาจจะ250อย่างนี้ซึ่งเอาละเงินที่ได้มาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการใช้จ่ายค่าหอค่ากินอยู่ค่าน้ำมันรถค่าในการเรียนเดี๋ยวมีทำรายงานเดี๋ยวมีทำไอ้นั่นไอ้นี่ที่ต้องใช้เงินในการเรียนนะเพราะฉะนั้น <coughs> ก็เก็บได้ประมาณวันละ10 บาทบ้าง5 บาท20 บาทแล้วแต่วันนะก็เก็บเพื่อซื้อหนังสือนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าหนังสือที่ผมอยากจะซื้อเนี่ยมันมีอยู่แล้วในห้องสมุดผมไม่ต้องไปซื้อมันมีแล้วห้องสมุดเขาซื้อมาหมดแล้วห้องสมุดวิไลไม่มีห้องสมุดจังหวัดก็มีนะหรือบางทีห้องสมุดจังหวัดไม่มีห้องสมุดโรงพยาบาลก็มีอย่างนี้ครับผมก็ตระเวนดูตามห้องสมุดหลายๆแห่งนะฮะอันนี้เป็นพระเดชพระคุณกับผมอย่างยิ่งเลยห้องสมุดเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นให้ผมได้มีความรู้นะผมศึกษาหลายอย่างนะอย่างตัว Java ก็จากห้องสมุดนะครับ JSP PHP C Sharp C++ อะไรต่างๆนะครับ หลายอย่างเลยก็ศึกษาจากหนังสือในห้องสมุดนะฮะ แต่ว่าผมดูแลดีนะ ผมไม่ใช่ว่ายืมมาแล้วเอามาทำทิ้งทำขว้างทำเสียหายไม่ใช่นะ ผมดูแลดีมากนะครับ เพราะว่าหนังสือเนี่ย เป็นเหมือนกับครูคนหนึ่งของเรานะผมไม่ดูถูกหนังสือนะครับ ไม่ดูถูกนะครับ ก็ มีครั้งหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับมีครั้งหนึ่งอันนี้ก็เริ่มออกทะเลนิดนึงนะครับ ถ้าเด็กๆฟังอยู่ก็คิดซะว่า ฟังเรื่องราวของคนที่ เดินมาก่อนคุณ แต่ก่อนผมก็เหมือนพวกคุณนั่นแหละ ไม่รู้อะไรหรอกจะเขียนโค้ดจะเขียนอะไรผมก็ไม่รู้หรอก ผมก็เป็นคนที่จากความไม่รู้นี่แหละ ค่อยๆศึกษาจากตำราจากหนังสือก็รู้ขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยนะฮะ มีครั้งหนึ่งจริงๆก็หลายครั้งนะแต่เอาครั้งหนึ่งเลย ครั้งหนึ่งผมอยากได้หนังสือที่เป็น ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าผมอ่านหนังสือไทยหมดแล้ว ผมรู้สึกว่ามันเริ่มที่จะ มันตัน มันเหมือนกับเล่มไหนก็คล้ายๆกัน ผมเลยรู้สึกว่า เราจะพัฒนาไปกว่านี้ได้ เราต้องอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ มันมีอยู่3ปัญหาตอนนั้น ปัญหาที่1ผมอ่านไม่ออกนะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก นี่คือปัญหาที่1ก่อน แต่ไม่เป็นไร ปัญหานี้แก้ได้ด้วยการซื้อ dictionary มาแปล เป็นตัวตัวไป เดี๋ยวมันอ่านออกเอง ใช้เวลาหน่อย อดเอา 3 ปี 5 ปี มันก็คุ้มกับการแลกนะเอาเวลาไปจ่ายเพื่อให้ได้ภาษา เพื่อให้อ่านได้บ้างนิดหน่อยก็ยังดี นะครับ ไม่ถึงกับอ่านได้ทั้งหมดหรอก แต่อ่านได้บ้างก็โอเคนะครับนี่คือปัญหาที่หนึ่งคือเรื่องภาษา ผมก็มองออกแล้ว อ๋อ ติดอ่านไม่ออกมันก็ไม่ยากซื้อดิกมาเล่มหนึ่ง150 200จัดการจบปัญหาที่หนึ่ง ปัญหาที่สอง ที่อุบลไม่มีขายฮะ ไม่มีอุบลไม่มี แต่ผมสืบมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วมันมีที่เซียร์รังสิต มันมีที่ สยามนะครับ สยามมีเซียร์รังสิตมี ผมรู้แล้ว โอเคเซียร์รังสิตมี ผมก็วางแผนการเดินทางไปกรุงเทพ นั่งรถไฟไปนะครับ ตอนนั้นก็นั่งรถไฟชั้น3จากอุบล ไปกรุงเทพใช้เวลาเดินทางประมาณ13ชั่วโมงสมัยนั้นนะครับ เป็นเด็ก คนหนึ่งนะก็สะพายกระเป๋า ไปตอนกลางคืนออกจากอุบลสัก6 โมงเย็นนะครับ ถึงกรุงเทพตรงดอนเมืองตรงรังสิตนี่ประมาณสักตี 5ผมก็ไม่รู้เรื่องนะคิดว่าไปถึงแล้วจะเข้าไปซื้อหนังสือ ไม่ได้นะ รอห้างเปิด <laughs> ห้างเปิด10 โมง นั่งกินหมูปิ้งอยู่หน้าเซียร์รังสิตกินหมูปิ้งกินก็จะมีขายอาหารข้างหน้า นะ ก็นั่งรถไฟเข้ากรุงเทพนะครับ ไปซื้อหนังสือ แล้วก็ขึ้นไปก็ดูหนังสือดูอีบุ๊กโอ้เล่มละพันกว่าบาท เจ็บปวดนะ ตอนนั้นคือเจ็บปวดโอ้พันกว่าบาทเลย คือสำหรับคนที่ไม่มีเงินมันแพงมากเลยนะ ผมจะบอกให้ สำหรับคนที่หาเงินได้แค่เดือนละ 3,000 อย่างเงี้ย ไอ้หนังสือพันกว่าบาทมันโคตรแพงอ่ะ มันโคตรแพงเลย มันเหมือนคุณเอารายรับเกือบจะทั้งหมดไปซื้อสิ่งเนี้ยกินก็ไม่ได้ ไม่มีในข้อสอบ อ่านไปก็ไม่ได้เกรด A ในวิชาไหนซะหน่อย เพราะว่าผมไม่ได้เรียนเขียนโปรแกรมนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าไอ้ที่ผมอ่านอ่านอ่านเนี่ย ไม่เกี่ยวอะไรกับเกรดเฉลี่ย ไม่เกี่ยวอะไรกับผลการเรียนผมเลย ไม่เกี่ยว แต่มันเป็นสิ่งที่ผมอยากรู้แค่นั้นเอง <coughs> โอเค ตัดสินใจซื้อ จำได้ว่าซื้อเล่มนั้นเนี่ย Java อะไรผมจำไม่ได้แต่เป็น Java <coughs> นะครับ แล้วเหมือนจะไม่แน่ใจว่าหายไปแล้วหรือยังในตู้หนังสือนะ ก็ซื้อหนังสือมา บังเอิญตั้งใจจะไปซื้อแค่หนังสือนี่แหละ ไปเจอ VCD สอน ชิบหายเลยทีนี้ สอน JavaScript สอน Java เป็นแผ่น CD แต่สมัยก่อนแผ่น DVD นะ 350 400 แผ่นหนึ่งโอ้โห อยากรู้ อยากได้ความรู้ กัดฟันซื้อ อดเลยข้าวเย็นวันนั้นผมไม่ได้กินข้าวเย็น ผมนั่งรถกลับจากกรุงเทพตอนเย็น ออกจากตรงดอนเมือง ตรงสถานีรังสิต <coughs> กลับอุบล ไม่ได้กินข้าวเย็น เงินเอาไปซื้อแผ่นสอน ซื้อแผ่นสอน แต่ว่าเจ็บปวดในแผ่น เอากลับมาฟังแล้วเจ็บปวด เหมือนเอาคอมมาอ่านให้คนฟัง ภาษาจาว่าเป็นภาษาเชิงโครงสร้าง แบบวัตถุอย่างเงี้ยครับ มันไม่ใช่เอามนุษย์มาอ่านนะมันแบบ โอ้โห มันเจ็บปวด เหมือนโดนเขาหลอก เหมือนโดนเขาหลอกขาย แต่ก็โอเค อ่ะ ซื้อมาแล้วก็ศึกษามันไปนะครับ ก็กลับมาถึงอุบลเช้าๆ ผมจำได้ว่ากลับมาแล้วเนี่ยรู้สึกจะเป็นวันอาทิตย์หรือไม่ก็วันจันทร์ก็จำไม่ได้ละนะ นั่นแหละก็เป็นประสบการณ์หนึ่งนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังว่าเด็กบ้านนอกเนี่ย เวลาเขาขาดโอกาสก็ขาดจริงๆนะครับ คนขาดนี่ขาดเลย อันนี้คือปัญหาที่สองนะครับ คือมันไม่มีขายที่อุบล เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมอยากได้หนังสือ ผมก็ต้องนั่งรถไฟไปกรุงเทพไปซื้อหนังสือ มีหลายเล่มนะครับ อยู่ในตู้หนังสือผมเนี่ย ที่ผมนั่งรถไฟไปซื้อมาจากกรุงเทพโดยตรง ไม่ใช่ใกล้นะครับ ผมอยู่อุบลราชธานี หลายคนถ้าดูในแผนที่ ก็จะเห็นว่าผมอยู่ขวาสุดของประเทศนะครับ อยู่ติดกับชายแดนด่านช่องเม็กนะครับ ประเทศลาวติดกันเลย จุดที่ผมอยู่เนี่ยห่างประเทศลาวแค่1ชั่วโมงนะครับ แต่ผมห่างเมืองหลวง 13 ชั่วโมง อันนี้คือเรื่องที่สองก็คือมันไม่มีขาย นี่คือปัญหาของผม <coughs> ปัญหาที่หนึ่งคือเรื่องภาษาอังกฤษ ปัญหาที่สองมันไม่มีขายที่อุบล เมื่อไหร่ที่อยากซื้อหนังสือแบบนี้ต้องไปกรุงเทพนะครับ อันนี้คือปัญหาที่สองนะ ปัญหาที่สามผมไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นช่วงนั้นปัญหาที่เป็นปัญหาของผมมันก็มีอยู่3ปัญหานี่แหละนะครับ คือไม่มีเงิน ไม่มีที่ที่เขาขาย อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแต่ผมก็พยายามดันทุรังฝึกฝนไปในที่สุดก็เขียนได้ ผมก็เอา JSP เนี่ยไปเขียนงานเยอะมากเลยนะตอนสมัยปวสนะผมเขียนไปเยอะนะ เยอะหลายงานนะครับ แต่ไม่ได้เอาไปทำโปรเจกต์จบนะฮะ แต่เอาความรู้ตัวนี้มาทำโปรเจกต์จบตอนปริญญาตรี ตอนเรียนปริญญาตรีใช้ Java JSP Servlet แล้วก็ JSTL แล้วก็เขียน EL ทำเป็นแล้วก็ใช้ Database Postgres ด้วยตอนนั้นครับโปรเจกต์จบแล้วก็เขียน J2ME Java Mobile ครับแล้วก็เขียนตัว EJB นะครับ EJB ด้วย เขียนโอ้หลายอย่างนะครับ ผมก็ได้ความรู้จากนี่แหละ จาก Java จากหนังสือนี่แหละนะฮะไปทำหลาย ๆ อย่าง โอเค กลับตัดมาที่เรื่องคอร์สที่ผมแจกจ่ายไปตัวนั้น JSP ตัวนั้นเนี่ยเนื้อหาประมาณยาวอยู่นะ น่าจะ 15 ชั่วโมงนะครับ ผมใช้เวลาทำตัวนั้นนานเหมือนกัน น่าจะประมาณสักเป็นอาทิตย์หรือไม่ก็เป็นเดือน ถ้าจำไม่ผิด แต่นานนะครับ เป็นเนื้อหาเก่า ซึ่งตอนนั้นคอมผมมันก็ชัดได้แค่นั้น แล้วผมเอามา render บนคอมปัจจุบันของผมที่เป็นจอ 4K แล้วผม render ด้วยความละเอียด 4K ออกไปเลย เพราะฉะนั้น ความละเอียดจอมันต่างกันคนละยุค 10 กว่าปีผ่านไปแล้ว พูดง่ายๆ ผมเอาไฟล์ตั้งแต่10 กว่าปีก่อนมา render ใหม่ แล้วแจกคอร์สตัวนี้ให้พวกคุณ ตัวหนังสือมันจะแตกๆหน่อยนึงนะ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนอ่านได้ รู้ว่ามันคืออะไร ถึงมันจะแตกหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นองค์ความรู้ที่ผมทำไว้นาน แล้วก็แต่ก่อนผมก็ขายตัวนี้นะครับ แต่ว่าหยุดขายมาประมาณ 5-6 ปีแล้ว หลายคนที่ตามผมมาสัก 10 ปีเนี่ยก็จะเห็นว่าช่วง 5-6 ปีมาเนี้ยผมไม่ได้ทำคอร์สอะไรขายเลย ผมไม่ได้เขียนหนังสือเลย เพราะว่าผมเอาเวลาช่วง 5 ปีมาเนี้ยไปโฟกัสกับงานพัฒนาซอฟต์แวร์ product นะครับซอฟต์แวร์แพ็กเกจนะแล้วก็ตอนนี้ทุกอย่างมันอยู่ตัวหมดแล้ว ผมก็เริ่มได้กลับมาแบ่งปันความรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตามคอนเซปต์ผมนะ แบ่งปันกันนะครับ ในวันที่ยังหายใจอยู่ ผมรู้ว่าคนขาดโอกาสมีเยอะ ขาดโอกาสกว่าผมก็มีนะครับผมเชื่อว่าขาดโอกาสกว่าผมก็มี คนที่ไม่มีโน้ตบุ๊ก ไม่มีไฟฟ้า คนที่กลางค่ำกลางคืนต้อง ไปทำงาน ไปแบกกระสอบอยู่ตลาด ไปลงผัก เสาร์อาทิตย์ต้องไปรับจ้างถางหญ้าทาสี หาบโน่นหามนี่นะครับ มันมีคนอีกเยอะ ที่อยากมีความรู้ในการเขียนโปรแกรม แต่ เข้าไม่ถึงองค์ความรู้เหล่านี้นะครับ บางทีผมก็อยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการศึกษานะครับ ให้มัน ทั่วถึงให้มันไม่เหลื่อมล้ำนะครับ แต่ว่า เข้าใจอยู่มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนยากมากนะครับ เราจะไปเปลี่ยนแปลง ความเหลื่อมล้ำที่มันเป็นอยู่มานานเนี่ยมันเปลี่ยนยากนะ เราจะบอกว่าให้ ทุกจังหวัด มีศูนย์การเรียนรู้ที่เป็นคอมพิวเตอร์ programming ใครอยากรู้เรื่องนี้มาที่ศูนย์นี้แล้วจะมีเป็นทีวีให้ ทุกคนได้เรียน แล้วมีคอมให้ มาลองเรียนลองเขียนกับทีวีตัวนี้ หรือมีอาจารย์บรรยายอย่างเงี้ยมันก็ คงไม่ได้นะครับ เพราะมันต้นทุนไงมันมีเงินค่าใช้จ่าย ค่าไฟ ค่าสถานที่ ค่าคนสอน ค่าเอกสาร ค่าผู้ดูแลความปลอดภัย ค่าบำรุงรักษา โน่นนี่นั่น ค่าเน็ต ค่าเซิร์ฟ ทุกอย่าง มันคือเงิน ซึ่ง เอาจริงๆนะ ผมก็มองว่า มันอยู่ที่ภาครัฐ ถ้าจะทำอย่างผมว่าเนี่ยก็ทำได้ แต่มันอยู่ที่ภาครัฐจะทำไหมนั้นแค่นั้นเอง ถ้าทำ76 จังหวัดก็ 76 ศูนย์ คุณไม่ต้องเอาทุกอำเภอก็ได้ คุณเอาแค่จังหวัดละอัน ศูนย์ IT Center Developer Making อะไรก็ว่าไปนะครับ ศูนย์ผลิตนักเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าไม่มีตังจ่ายเงินจ้างอาจารย์เก่งๆมาสอนก็ไม่เป็นไรก็เอาวิดีโอ จ้างอาจารย์เก่งๆมาทำชุดวิดีโอไว้ชุดหนึ่งแล้วก็เปิดให้ทุกศูนย์เปิดได้ ก็ได้นะไม่ต้องจ้างตัวคนมาพูด จ้างทีเดียว หรือถ้าไม่รู้จะจ้างคุณก็ รวบรวมจาก YouTube มาก็ได้ รวบรวมมาให้เขาคัดสรรมาให้เขาให้ผู้เรียนได้เรียน อันนี้ความคิดผมเฉยๆนะ มันก็คงทำยาก มันเป็นเรื่องของ เงินภาษีที่ต้องเอาไปบริหารทำสิ่งเหล่านี้นะครับ ซึ่งแน่นอนมันมีปัญหาหลายอย่างที่ต้องแก้ไขในประเทศนี้ มันมีหลายปัญหานะครับ มันไม่ใช่ว่า เราจะเอาเงินมาทุ่มสร้างโปรแกรมเมอร์อย่างเดียว มันก็มีอีกหลายอาชีพที่ขาดแคลนเหมือนกัน ครับ ไม่ได้ว่าแต่อาชีพนักซอฟต์แวร์นะ อาชีพอื่นๆเขาก็ มีไม่พอ บางอาชีพก็ล้นก็มี บางอาชีพก็ จบไปก็แย่งงานกันเตะฝุ่นเยอะแยะนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ออกทะเลเหลือเกินนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะบางทีมันก็จะไหลไปหน่อยนึงนะสำหรับการทำคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับ ตอนนี้ช่อง YouTube ของผมก็เริ่มคึกคักขึ้นกว่าเดิมแล้ว ยอดซับตะไคร้จะถึง 2,000 แล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกันบอกต่อช่องของผมหน่อยนะฮะผมทำมาปีนึงแล้ว หลายครั้งก็ท้อจนจะปิดช่องไปแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่ถึงเป้านะฮะ แต่ไม่เป็นไรผมจะทำไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ